Tomahawk Plus เนี่ยนะครับ จริงๆ เริ่มต้นจากการทำ performancetest ฟังดูแล้วอาจจะดูว่าแบบโอ้เหมาะกับมือใหม่ หรือว่าต้องเป็น professional no ครับ เหมาะกับทุกคนเลย เพราะผมเชื่อว่าการเริ่มต้นการซ้อมที่ถูกต้องและปลอดภัย กระดุมเม็ดแรกสำคัญฮะ ซึ่งการทำ test ของเราเนี่ยจะมี สอง รูปแบบ การ test จากการเก็บตัวอย่างเลือดเจาะแค่ปลายนิ้ว แล้วก็การ test แบบ non blood ก็คือไม่ต้องใช้เลือด ใช้โปรโตคอลที่เรามี สอง การ test นี้ผ่านโปรแกรมของ Insight นะครับ เป็นโปรแกรมอันดับต้น ๆ ของโลก ให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้มากที่สุด ตัวนี้เป็น License Software ที่ในประเทศไทยมีอยู่แค่ สอง เจ้าเท่านั้นนะครับ หนึ่งในนั้นคือ Tomahawk Plus ทำแล้วนักกีฬาจะรู้ถึงขนาดว่า body composition ตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนต้องปรับอย่างไร ค่าต่างๆที่สำคัญเราจะได้ครบทั้งหมดนะครับ รวมถึง training zone ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวนักกีฬาเอง เพื่อการเริ่มต้นที่ถูกต้องและปลอดภัยมากที่สุดครับ
Tomahawk Plus.